เรียบร้อยนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้นะ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราจะได้เจอกันในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะคะ ในเรื่องนี้เราจะเรียนทั้งหมด สาม ชั่วโมง ชั่วโมงแรกเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเงามืดเงามัว อ่ะเงามืดเงามัวนะคะ ส่วนชั่วโมงที่สองนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ จันทรุปราคา พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องจันทรุปราคา และวันศุกร์ เราจะเรียนเรื่องสุริยุปราคา <laughs> ครูกมลพัฒน์มาเป็นเพื่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็เราจะเรียนเรื่องสุริยุปราคาในวันศุกร์ และหลังจากนั้นวันศุกร์ครูก็จะส่งลิงก์แบบทดสอบท้ายบทเรียนไปให้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเรียนทั้งหมดสามชั่วโมงด้วยกันนั่นเอง นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปสอนที่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ <laughs> เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะอาทิตย์นี้นะ อ่ะต่อนะจ๊ะ ตัวชี้วัดในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง เรียนแล้วนักเรียนต้องรู้จักอะไร อ่ะมาดูข้อแรก อธิบายการเกิดเงามืดเงามัว อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีการทดลองเรื่องเงามืดเงามัวนะ อันที่สองเขียนแผนภาพรังสี รู้จักรังสีไหมเป็นเส้น เป็นลูกศร แสงของแสงนะ แสดงการเกิดเงามืดเงามัว และข้อที่สาม สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดและเปรียบเทียบปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ เรื่องที่เราจะต้องเรียนทั้งหมดมีเท่านี้ อ่ามาพร้อมนะ พร้อมที่จะเรียน ใครมาถึงแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเลย เดี๋ยวเรียนเนื้อหาก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำกิจกรรมกันนะ อ่ะ เงามืดเงามัวคืออะไรนะเรียนดูภาพ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนต้องเคยเล่น ครูยังเคยเล่นเลย เอามือมาทำเป็นเหมือนกับ เป็นรูปอย่างเงี้ย เป็นรูปต่างๆ แล้วก็เอาแสงไปส่อง แล้วเราก็จะปรากฏเห็นสิ่งเนี้ย อย่างภาพแรกก็จะเป็นรูปนกใช่ไหมคะ ตรงที่เป็นดำๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเงามืด ส่วนที่กระเจิงกระเจิงออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าเงามัว เดี๋ยววันนี้เราจะรู้ว่าเงามืดเงามัวต่างกันยังไงนะ นักเรียนเคยเล่นเนาะทำมือเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือทำรูปสิ่งของหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้เกิดเงา บริเวณที่บริเวณหลังฉากนั่นเองนะ หรือเวลาเรายืนตากแดดเงี้ย เราก็จะเห็นเงาตัวเอง แต่ถ้าตอนเที่ยงเนี่ยเราจะเห็นเงาสั้นหน่อยเพราะว่าดวงอาทิตย์จะอยู่กลางศีรษะของเรานะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นก็จะเห็นเงาที่ยาวขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งเงาเนี่ยจะเกิดด้านตรงข้ามกับแสงเสมอ อ่าแต่ถ้าเราเป็นเราไปยืนกลางแจ้งเงี้ยเงาก็จะเกิดตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะร้อยยี่สิบเลย เขียนวันที่ลงไปวันนี้วันที่ สิบห้ากันยาอุ้ยกยสิบห้ากันยุงพอดีเลย ยุงจะกัดไหมวันนี้ <laughs> วันนี้วันที่ยุงไม่กัดแน่เลยกยสิบห้า อ่ะเขียนวันที่ลงไปนะคะสิบห้ากันยากิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง เรื่องเงามืดการเกิดเงามืดเงามัว คำถามสำคัญในวันนี้ก็คือ เงามืดและเงามัวเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีดินน้ำมันแต่คุณครูอาจจะเปลี่ยนจากดินน้ำมันเป็นลูกปิงปองนะจะได้เห็นชัดขึ้น อ่ะไม้ปลายแหลมคือไม้ปลายแหลมตรงนี้ กระบอกไฟฉายถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนใช้มือถือก็ได้นะคะแล้วก็เปิดแอปไฟฉายนะ กระดาษโปสเตอร์สีขาวเป็นฉากจะใช้เป็นกำแพงก็ได้ แผ่นพลาสติก ใส เราจะวางไว้ตรงฉากนะ แล้วก็คลิปหนีบกระดาษไว้ตั้ง แล้วก็เทปกาว อ่ะ วิธีการทำนะคะถ้าเราอยู่ในห้องเรียนนะ เราก็จะได้แบ่งกลุ่มเหมือนเดิม อ่ะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะปั้นดินน้ำมันถูกไหมซึ่งวันนี้คุณครูจะเปลี่ยนจากดินน้ำมันเป็นลูกปิงปองนะคะ แล้วก็เสียบไม้ปลายแหลมปักดังภาพนะแล้วก็ปักที่ดินน้ำมัน เพื่อที่แบบยึด ยึดให้มันตั้งขึ้น จากนั้นก็ทำฉากข้างหลังตามภาพนี้นะคะ แล้วก็จะมีเด็กคนหนึ่งอ่ะเขาจะต้องถือไฟฉายเพื่อฉายแสงเข้าไปยัง ยังวัตถุแล้วก็จะสังเกตเงาที่เกิดขึ้นในฉากนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะมีการเลื่อนไฟฉายเข้าแล้วก็เลื่อนไฟฉายออก พูดง่ายๆก็คือเราน่ะ จะ ดูว่าถ้าวัตถุอยู่ไกลฉากก็คืออยู่ใกล้ไฟฉายมากกว่าฉากเงาจะเป็นยังไงและถ้าเราเลื่อนวัตถุให้ไปใกล้ฉากอยู่ไกลจากแสงจะเป็นยังไง จากนั้นบันทึกผลการทดลองค่ะ อ่ะก่อนทำการทดลอง เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ คำถามก่อนทำกิจกรรมข้อที่หนึ่งถามว่า คำถามสำคัญในการทดลองวันนี้คืออะไร มาขอหนึ่งคน ตอบคุณหน่อยเร็ว คำถามสำคัญใน
เงา ขึ้นได้อย่างไร
ทดลองคือ การอะไรนะ เงา
เงามืด
เงามืดและเงา ได้อย่างไร
มัวเกิดขึ้น
ได้อย่าง
เก่งมากครับเงามืดและเงามัวเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า เก่งมาก very good ระหว่างรอคนเขียนครูขออนุญาตอ่านโจทย์ข้อที่สองนะคะ นักเรียนคิดว่า เมื่อให้ดินน้ำมันบังแสงไฟฉาย เมื่อให้ดินน้ำมัน แต่ครูบอกแล้ววันนี้ครูจะเปลี่ยนเป็นลูกปิงปองนะ บังแสงจากไฟฉาย จะเกิดอะไรขึ้นบนฉากรับแสงนักเรียนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนฉากรับรับแสงเมื่อเอาดินน้ำมันมาบังแสงจากไฟฉาย เกิดอะไรขึ้น
เกิดเงาครับ
เกิดเงาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เกิดเงา
อ่า อันนี้เป็น คำถามก่อนกิจกรรม แต่จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นการคาดคะเนคำตอบนะ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันมาชมกันค่ะ
คะคือหนึ่งเราต้องมีเราต้องมีไฟฉาย
อ่า อุปกรณ์มีไฟฉาย
สองนะคะคือลูกปิงปอง
ลูกปิงปองแทนดินน้ำมัน
สามไม้เสียบนะคะ
ก้านไม้
สี่ต่อมาเป็นกระดาษกระดาษแล้วก็แผ่นใสแล้วก็ตัวหนีบคือเราจะมาเอาไว้ทำฉากแบบนี้นะคะ
เสียบก้านไม้เอ สี่นะคะดินน้ำมัน ฉาก แล้วก็หู
ห้าคือขาขาเราไฟฉายเพื่อที่ไฟฉายเนี่ยจะส่องจะส่องแสงให้ไปกระทบกับฉากนะคะ
หูช้างนะ
สำหรับการทดลองนะคะ เราก็จะใช้ไฟฉายวางไว้บนแท่นที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ลูกปิงปอง ทากาวติดกับไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็เสียบกับฐานแล้วก็มาวางไว้ตรงกลางระหว่าง ไฟฉายกับฉาก ส่วนฉากเนี่ยเราก็จะใช้พลาสติกใสกับกระดาษ เอ สี่ สีขาว ไว้ข้างหลังแล้วก็หนีบด้วยเทคนิคกระดาษสีขาวให้มันเป็นฉาก จากนั้นนะคะ การทดลองเราก็จะเปิดไฟฉาย ให้ไฟฉายเนี่ยส่องผ่านลูกปิงปอง
สังเกตเห็นอะไรไหมคะ
แล้วก็แสงไฟฉายไปตกกระทบที่ฉาก ซึ่งตรงนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเงาของลูกปิงปอง เป็นเราจะเรียกว่าเงามืด ส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นแสงสว่างที่ไม่เต็มที่ เราเรียกว่าเงามัว จากการทดลองนะคะ แสงเนี่ยมันไม่สามารถผ่านลูกปิงปองไปได้ เราจึงเห็นเป็นเงามืดบนฉาก ส่วนบริเวณด้านข้างของลูกปิงปองเนี่ยมันสามารถผ่านไปได้บ้าง แต่ผ่านได้ไม่เต็มที่ เราจึงเห็นบริเวณลูก รอบๆเงามืดเนี้ยคือเงามัวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนด้านหลังฉากในส่วนของเงามืด เงามัว แล้วก็จุดที่ไม่เกิดเงาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะรูด้านหลังกระดาษ
เราจะเจาะรูนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าตรงที่เกิดเงามืดเนี่ย
ทั้งสามตำแหน่งเลยนะคะ
แสงเดินทางผ่านได้ไหม เงามัวแสงผ่านได้ไหมและไม่เกิดเงาแสงเดินทางผ่านได้ไหมนะคะ
จากนั้นก็เอาฉากเนี่ยมาตั้งกลับไว้ที่เดิม แล้วก็ สังเกตในส่วนของเงามืดมองผ่านรูไปว่าเห็นแหล่งกำเนิดแสงหรือเปล่า ในภาพนะคะเราก็จะเห็นเพียงแต่สีเหลืองของลูกปิงปอง เพราะฉะนั้นแสงแสงเนี่ยมันไม่สามารถผ่านฉากเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่ามีลูกปิงปองบังอยู่ ส่วนบริเวณเงามัวนะคะ เราก็จะเห็นแหล่งกำเนิดแสง บางๆ นิดๆ ส่วนบริเวณที่ไม่เกิดเงานะคะ เราก็จะไม่เห็นอะไรเลย เห็นเพียงแต่สีมืดๆ
มืดเลย นะคะ
ไม่เห็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ
ทดลองครั้งที่หนึ่งนะครับ
อ่ะ และต่อไปนะคะเราจะทำการทดลองในการเคลื่อนไฟฉาย
ครูเอาวัตถุอยู่ระหว่างฉาก นะครับอยู่ระหว่างฉากกับ
เคลื่อนวัตถุค่ะระหว่างไฟฉายกับฉากรับแสงนะ
แหล่งกำเนิดแสง นะครับนักเรียนลองสังเกตครับว่ามันเกิดเงาอะไรบ้างนะครับ
อันนี้คือปกติก่อนนะ
มีออกสีบางๆกับสีมืดๆนะครับมืดสนิท
วัตถุอยู่ตรงกลาง
นะครับ
ระหว่าง
ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับอ่ะ
แหล่งกำเนิดกับฉากรับแสงนะคะ
นะครับครูจะขยับ
ต่อมาเขาจะวางไว้
วัตถุมานะครับให้ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสง
ไกลจากฉาก พอวางไว้ไกลจากฉากอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเงาเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร
นะครับให้ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงนักเรียนดูนะครับ อ่าระหว่างเงาบางๆกับเงาที่ดำๆนะครับมันจะแตกต่างกับอันแรกไหม นะครับ นักเรียนสังเกตดูนะมันจะแตกต่างกันแรกไหม
อ่าลักษณะขนาดของเงานี่คือเงาอะไรนี่คือเงาอะไรนะคะ
อ่าต่อไปนะครับอันที่สามนะครับครูก็จะขยับ
ต่อมาเอาวางไว้ใกล้ฉาก
วัตถุไปให้อยู่ใกล้กับฉากนะครับ
แต่ไกลจากแหล่งกำเนิดแสง
อยู่ใกล้กับฉากนะครับ
ลักษณะของเงาเป็นอย่างไร
นักเรียนดูสิครับ ไปใกล้กับฉากจะเห็นว่า เงาที่ สีบางๆกับเงาที่มืดนะครับมันจะแตกต่างกับเอากันเมื่อกี้นี้ไหม
อ่า เรียบร้อยนะคะจากคลิปวิดีโอ เรากลับมาบันทึกผลการทดลองกันนะ อ่า อ่ะจากภาพนะคะเขาบอกว่าให้บันทึกผลการ เกิดเงาอ่ะคุณครูก็ได้วาดภาพให้แล้ว เขาบอกว่าบันทึกผลการทำกิจกรรมแผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดเงามัว เราก็จะวาดภาพเนี้ยค่ะลงใน หนังสือของเรานะคะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองถ้าเกิดว่าเงาที่เกิดระหว่างแสงกับวัตถุเลยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เราจะเรียกว่าเงามืด ส่วนแสงที่กระเจิงออกนะคะ จะเป็นเงาบางๆอยู่ด้านข้างของเงามืด เราจะเรียกว่าเงามัว อ่า นี่นะเด็กๆวาดรูปลงไปนะคะ ใครไม่ทันยังไงดูรูปในหนังสือได้นะ ดูรูปในหนังสือได้อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะคล้ายกัน แต่ตัวเส้นรังสีเนี่ยให้วาดแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูรอ ข้อที่หนึ่ง ผลการสังเกตลักษณะและขนาดของเงา เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเมื่อเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉากอ่ะเลื่อนอันนี้เข้าไปข้างใน เลื่อนเลื่อนตัววัตถุเนี้ยเข้าไปใกล้ฉากนักเรียนเห็นเงาเป็นไงคะขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง พอเลื่อนเข้าไปไว้ใกล้ฉากเงาขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงอภัชระ
ใหญ่ ครับ
ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงลูก
ใหญ่ขึ้นครับ
ใกล้ฉากนะ
ใหญ่ขึ้นครับ
ใกล้ใกล้ฉากนะ
อ่ะเล็กเล็กลงเล็กลง
อ่าเล็กลงนะคะ
เล็กลง
เพราะฉะนั้น ลักษณะของเงานะคะ ที่ปรากฏบนฉากรับแสงเนี่ยจะชัดเจน โดย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแต่เงามืด เงามืดเนี่ยมันจะใหญ่มากเลย ส่วนเงามัวเนี่ยมันก็จะเล็ก แทบจะมองไม่เห็นเงามัวเลยก็ว่าได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นขนาดของเงาจะเล็กลง เพราะว่ามันอยู่ไกลจากแหล่งกำเนิดแสง อ่ะ ในทางกลับกันข้อที่สอง เมื่อเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันอยู่ไกลฉาก ก็คือเลื่อนไปไว้ใกล้กับไฟฉาย ปรากฏว่าเงามันมีขนาดเป็นไง พอไปไว้ใกล้ไฟฉาย
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นอ่ะ
ใหญ่ขึ้น
เมื่อเงามันใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็จะ มองเห็นลักษณะของ เงาที่ปรากฏบนฉากเนี่ย รับแสงเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะคะ และเงาก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนที่เป็นเงามืดก็จะเห็นขนาดเล็กเหมือนในภาพนะ ส่วนเงามัวเนี่ยเราจะเห็นขนาดค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่าเกิดการกระเจิงของแสงค่อนข้างมากนั่นเองนะ อ่ะคำถามหลังทำกิจกรรมข้อที่หนึ่ง เงาของดินน้ำมันบนฉากรับแสง เกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า เงาของดินน้ำมัน คุณครูบอกแล้วคุณครูเปลี่ยนจากดินน้ำมันเป็นลูกปิงปอง เกิดขึ้นได้อย่างไร เงาก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ วัตถุนั้นเป็นวัตถุที่โปร่งใสโปร่งแสงหรือทึบแสงลูก เกิดเงา
ทึบแสงครับ
ทึบแสงถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ดินน้ำมันเนี่ยมันเป็นวัตถุทึบแสง เมื่อมันเป็นวัตถุทึบแสงค่ะ มันจึงไปกั้น ทางเดินของแสง ทำให้เกิดบริเวณที่เรียกว่ามืด อืม หลังวัตถุนั่นเอง ซึ่งเงามืดนะ ซึ่งเงาอ่ะที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเกิดบริเวณหลังฉากรับแสง อ่ะ ดินน้ำมันนะคะ เป็นวัตถุทึบแสง จึงกั้นทางเดินของแสง ทำให้เกิดบริเวณมืดหลังวัตถุ ปรากฏบนฉากรับแสง เป็นรูปของดินน้ำมัน ถ้านักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นทรงกลม เงาที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นทรงกลม ถ้านักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นทรงสี่เหลี่ยม เงาของนักเรียนก็จะเห็นเป็นทรงสี่เหลี่ยม ถ้านักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นทรงสามเหลี่ยม นักเรียนก็จะเห็นเงาเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ขึ้นอยู่กับวัตถุที่มากั้นทางเดินของแสงไปนะคะ อ่ะใครเสร็จแล้วขออนุญาตอ่านโจทย์ข้อที่สองรอนะ เมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉากรับแสง และอยู่ไกลจากฉากรับแสง อยู่ทั้งใกล้อยู่ทั้งไกล เงาที่เกิดขึ้นบนฉากรับแสงเนี่ย แตกต่างกันอย่างไร ในเรื่องของ ขนาดของเงาที่เป็นเงามืดและเงามัว นักเรียนว่าแตกต่างกันไหมจากการทดลอง นารินครับแตกต่างไหม นารินครับ เงาที่เกิดขึ้นแตกต่างไหม อยู่ไกลกับอยู่ใกล้อ่าแตกต่างกัน
แตกต่าง
ถ้าวางวัตถุไว้ใกล้ฉากเงาจะมีขนาด เล็กหรือใหญ่
ใหญ่ครับ
ใกล้ฉากนะใกล้ฉากไม่ใช่ใกล้แสงนะ
ใหญ่
ใกล้ฉาก
เล็กครับ เล็ก
เล็ก ถ้าอยู่ไกลฉากจะมีขนาด
ใหญ่
ใหญ่
อ่าใหญ่นะคะ เพราะนั้นคุณครูขอแยกเป็นสองประเด็นนะ แยกเป็นสองประเด็นนะคะ ก็คือ เมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉาก เงาจะมีขนาดเล็ก เงามืดจะมองเห็นชัดเลยใหญ่ ส่วนเงามัวจะเล็ก ส่วนเมื่อวางดินน้ำมันอยู่ไกลจากฉาก ก็คืออยู่ใกล้แหล่งกำเนิด เงาก็จะมีขนาดใหญ่ แต่เงามืดอะจะค่อนข้างเล็ก แต่เงามัวจะฟุ้งกระจายค่อนข้างใหญ่เลย อ่า ประมาณนี้นะคะ ให้เวลาในการเขียน เดี๋ยวข้อสุดท้ายมาสรุป เดี๋ยวคุณครูช่วยสรุปให้ละกัน ผลการทดลองได้ว่าอย่างไร มาดูสรุปผลการทดลองนะ เวลาสรุปผลครูก็จะแจ้งว่า จากการทดลองพบว่า เมื่อวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงอยู่ใกล้กับฉากรับแสง เงาจะมีขนาด เล็ก เงามืดมีขนาดใหญ่ ส่วนเงามัวจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ แต่เมื่อวัตถุอยู่ไกลฉากรับแสง เงาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แต่เงาที่มีขนาดใหญ่เนี่ย จะเป็นขนาดของเงามัว เงามัวที่ใหญ่ ส่วนเงามืดอะเล็กนิดเดียว อ่ะนักเรียนลองแทนตาตัวเองเป็นแหล่งกำเนิดแสง ตาตัวเองเป็นแหล่งกำเนิดแสงถูกไหมคะ ถ้าหนูกำมือ และข้างหน้านักเรียนอะอะลองมองว่าจะเป็นพัดลม เป็นอะไรก็ได้ เป็นวัตถุที่วางอยู่ข้างหน้า นักเรียนไกลๆนะ นักเรียนลองเอามือตัวเองอะ กำมือขึ้น ถ้าเราวางกำมือไว้ใกล้ตา ปิดตาข้างหนึ่งนะ กำมือไว้ใกล้ตาเนี่ย เราจะพบว่าเราจะมองเห็นแต่มือของเรา มือของเราเนี่ยสามารถบังของที่ใหญ่กว่ามือของเราได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายืดกำมือของเราออกไป เราจะพบว่ากำมือของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลง ทำให้บังไม่มิดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการทดลองในเรื่องต่อไป การเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคานั่นเอง อ่ะเมื่อเรานำค่ะวัตถุทึบแสงเนี่ยมากั้นแสง ก็จะเกิดเงาแบบนี้บนฉากรับแสงที่เป็นรูปตัวนกดำๆเนี่ยเราเรียกว่าเงา มืด ส่วนที่กระเจิงกระเจิงออกมาตรงเนี้ยเราเรียกว่าเงา มัวนั่นเอง เงามีสองชนิดนะ เงาคืออะไรอ่าจากที่เราเรียนไปทั้งหมดเงาคืออะไร เงาคือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจาก วัตถุมากั้นทางเดินของแสงไว้นั่นเอง มีสองแบบคือเงามืด เงามืดคือบริเวณที่แสงไม่สามารถผ่านได้เลย ส่วนเงามัวคือเป็นเงา ที่แสงสามารถผ่านได้บางส่วนเท่านั้นนะคะ จึงไม่มืดสนิทนั่นเอง ลักษณะการเกิดเงามืดเงามัวนะคะ ขนาดของเงาขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราทดลองมาแล้วคืออยู่ใกล้แหล่งกำเนิด อยู่ไกลแหล่งกำเนิด อยู่ใกล้ฉากเงามีขนาดเล็ก อยู่ไกลฉากเงามีขนาดใหญ่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่า แบบนี้นั่นเองเห็นไหม ลักษณะอันนี้คือวัตถุทึบแสง ถ้าแสงเดินทางผ่านไม่ได้เลย จะเกิดบริเวณนี้ที่มืดสนิทเราเรียกว่าเงามืด ส่วนถ้าแสงเดินทางผ่านได้บางส่วนเหมือนที่ทดลองเจาะหลังกระดาษอะ แล้วดูตรงที่เป็นเงามืดเงามัวแล้วไม่เกิดเงา แสงจะผ่านได้บางส่วน เราจะมองเห็นแสงเดินทางผ่านได้นั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ วันนี้นะคะมีการบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อหนึ่งใหญ่ นี่ง่ายเลย นักเรียนลองมาคาดคะเนคำตอบกันดูซิว่า ถ้าไฟฉาย ฉายผ่านวัตถุทรงกลม นักเรียนว่าเงาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นไง ข้อแรก เงาจะมีลักษณะเป็นยังไง
เป็นวงกลมครับ
ผมทำเสร็จแล้ว
อ่าเป็นวงกลม แล้วถ้าผ่านวัตถุที่เป็นสี่เหลี่ยมอะ
ก็สี่เหลี่ยม
อ่าแล้วถ้าเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดอะ
ก็สี่เหลี่ยม ก็สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อุ้ย
ก็เป็นตาม
ง่ายจังเลยการบ้านวันนี้แค่นี้แหละ
ง่ายจัด
อ่าวันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้